มาค่ะ นี่คือแกงปลาดุกสูตรของกินดีมีสุขค่ะ เบิ่งวิธีทำได้ง่ายๆนะคะ นะคะ ขันนี้ห่อนๆค่ะ นะคะ กินข้าวน้ำกัน กินข้าวเที่ยงค่ะ กินข้าวเที่ยง อันนี้ก็ของมาคือกันท่านหน่อไม้ส้มมากมากค่ะ จับพี่น้อง อืม ค่ะมาพบกันกับกินดีมีสุขอีกเที่ยนึงกับเจ๊พันธุ์ค่ะ เมื่อมื้อนี้สิแกงปลาแต่ว่าเป็นปลาดุกปลาดุกนานะคะ ปลาดุกนาใส่หน่อไม้ส้มค่ะแกงกินสวยฮ้อนๆเนาะ เบิ่ง เครื่องแกงก็จะมีพริกตะไคร้หอมแดงนะคะ พร้อมกับใบบักหูดบางคนก็อาจจะบ่ชอบเนาะ เอาลงโขลก พร้อมกับเกลือค่ะเครื่องปรุงมีเกลือมีชูรสรสดีแค่นั้นนะคะ โขลกเลยค่ะ เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟค่ะ เพราะว่าเราต้องต้มหน่อไม้ส้มก่อน ต้มค่ะเอาหน่อไม้ส้มลงต้มก่อน ประมาณสิบนาที ให้หน่อไม้ส้มสุกค่ะ โขลกพริกใส่ตะไคร้ หอมแดง นะคะใส่ใบมะกรูด มาเบิ่งต่อค่ะพี่น้อง ต้มได้ประมาณ สิบนาที หน่อไม้ส้มคงจะสุกแล้ว นะคะ พริกแกงลง เอาเครื่องปรุงลงค่ะ ลงลง ถ่ายน้ำเดือดๆแล้วเอาปลาลงค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ปลาลงค่ะ ปิดฝาค่ะ ถ้าปลาสุกแล้วค่ะ ปิ้งนะคะชิมรสค่ะ ชิมรส ชิมรสได้แล้วค่ะ ใส่แมงลักหรือว่าผักอีตู ค่ะลงไปค่ะ นะคะ ใส่แต่ผักอีตูนะคะแล้วแต่ผู้ใดมักใส่ผัก หอมหยังเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วค่ะ ปลาสุกก็ใส่ได้แล้วค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ พร้อมกินค่ะพี่น้อง นี่คือแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มสูตรของกินดีมีสุขมามา กินนำกันค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะจวดจวดจวดค่ะ มาค่ะ นี่คือแกงปลาดุกสูตรของกินดีมีสุขค่ะ เบิ่งวิธีทำได้ง่ายๆนะคะ นะคะ ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ นะคะ กินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงค่ะ กินข้าวเที่ยง อันนี้ก็ของมาคือกันท่านหน่อไม้ส้มมากๆค่ะ จับพี่น้อง อืม แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มเนาะมันก็แซ่บ เจ้าบ่อง ค่ะ ข้าวมันห่อน ค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แกงปลาสุดยอดเลย แซ่บ คำใหญ่ๆ พี่น้องฝากกดแชร์ เพจของกินดีมีสุขนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กินดีมีสุขนะคะ แล้วฝากกดติดตามเพจไอ้ติดตาม TikTok นะคะช่องลาวัลย์นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ